เครดิต 1,000 รับได้ทุกคนที่ BKK999 ง่ายๆแอดไลน์ @BKK999TH คลิกลิงก์ได้เลย สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 27 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ กองเต้คัมแบ็กลูกากูเตรียมกระซวกไส้ส่องไลน์อัพเชลซีบุกรัง Liverpool ในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ โดย 21 ตัวจริงของทางเชลซีในเกมไปเยือน Liverpool กันดีกว่านะฮะ ซึ่งเป็นการคาดการณ์มาว่าโรเมลูลูกากูได้ลงล่าตาข่ายต่อไป แถมเอ็นโกโลกองเต้ก็พร้อมกลับมาช่วยทีมแล้ว โดยทางโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีจะนำทัพสิงห์บลูออกไปเยือน Liverpool ในเกมฟุตบอลอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ที่สนามแอนฟิลด์ในคืนวันเสาร์ที่ถึงนี้จะเตะกันเวลา 23:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย ทั้งนี้หงแดงและก็สิงห์บลูนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลหลังคว้าชัย 2 นัดติดต่อกัน โดยเกมนี้ทีมเยือนน่าจะได้เอ็นโกโลกองเต้กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสกลับมาลงสนามหลังฟิตดีแล้ว ซึ่งคาดการณ์กันว่าเกมนี้ทูเคิลนั้นจะใช้ระบบ 3-4-2-1 เข้าสู้กับทาง Liverpool โดยมีเอดูอาร์เมนดี้เป็นผู้รักษาประตูทีมชาติเซเนกัลลงเฝ้าเสาเหมือนเดิม หลังเก็บคลีนชีตมาได้ทั้ง2นัดในครั้งนี้ ส่วน3แนวรับจะใช้เซซ่าอัสริโกต้ายืนฝั่งขวาขณะที่ทางอันเดรสคิตันเซนปักหลักตรงกลาง และอันโตนิโอเบรติเกอร์ประจำคานฝั่งซ้าย ขณะที่ทาง4แผงกองกลางจะให้บริชเชมรับบทเป็นวิงแบ็กฝั่งขวา ส่วนด้านมาร์กอส อารอนโซทำหน้าที่วิงแบ็กฝั่งซ้าย ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นกองเต้กลับมาแล้วนะฮะจะได้ลงแทนมาเตโอโควาซิสเพื่อจะประสานงานกับทางจอร์จินโญ่ในครั้งนี้ ส่วน3แนวรุกจะส่งเมสันเมาส์ลงปั่นป่วนด้านขวา ขณะที่ทางไคส์ฮาเวิร์ดยืนฝั่งซ้าย โดยมีโรเมลูลูกากูที่กำลังฟอร์มเยี่ยมยืนเป็นหน้าเป้าในครั้งนี้ โดยแผนการ 11 ตัวจริงของพวกเขานั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจากเมนดี้ กองหลัง 3 คนก็จะเป็นบรูดิเกอร์ คิตันเซน อัสเปริโกตา กองกลาง 4 คนก็จะเป็นอารอนโซ กองเต้ จอร์จินโญ่ และก็เจมส์ ส่วนหน้าซ้ายก็จะเป็นไคส์ฮาเวิร์ด หน้าขวาก็จะเป็นเมสันเมาส์ และก็หน้าเป้าก็จะเป็นโรเมลูลูกากูนั่นเองครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไรในระบบ 3-4-2-1 ในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันกันครับ ยิ้มไม่หุบเลย จอร์จินโญ่สุดแฮปปี้คว้าแข้งยอดเยี่ยมยูฟ่าในครั้งนี้ โดยทางจอร์จินโญ่มิดฟิลด์เชลซียิ้มไม่หุบเลยหลังได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่นที่ผ่านมาโดยงานนี้เจ้าตัวได้กล่าวขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนที่ทำให้เขามีวันนี้และนำไปสู่การได้รับเกียรติมากมายในชีวิตพ่อค้าแข้งของเขาโดยงานนี้ทางจอร์จินโญ่กองกลางคนเก่งของทางเชลซียอมรับนะฮะสุดมีความสุขที่ได้รับเสียงโหวตคว้ารางวัลยูฟ่า Men Player of the Year หรือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2020 นี้ของทางสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งห้องเครื่องวิสเก้าปีรายนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงตลอดช่วงก่อนจนถึงช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากที่เป็นการสำคัญช่วยทัพสิงห์บลูผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองก่อนจะช่วยทีมชาติอิตาลีซิลแชมป์ยูโร 2020 อย่างยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ด้วยผลงานนะฮะระดับ masterpiece ที่ทำให้จอร์จินโญ่คนนี้ได้รับเสียงโหวตถึง 175 คะแนน เอาชนะเควินเดอบรอยจอมทัพแมนซิตี้อยู่ที่ 167 คะแนน และก็อินโกโลกองเต้มิดฟิลด์เลือดเฟรนช์ร่วมสังกัด 160 คะแนน ซึ่งทางจอร์จินโญ่นั้นเปิดใจผ่านวิดีโอหลังได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้มาว่าสวัสดีทุกคนนะฮะผมเสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถเดินทางไปที่นั่นได้ที่อิสตันบูลประเทศตุรกีในช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้เนื่องจากข้อจำกัดในเรื่องต่างๆมากมายที่เราทุกคนนั้นรู้กันดี ผมไม่สามารถไปที่นั่นได้แต่ผมอยากจะบอกว่าผมมีความสุขมากเลยนะกับรางวัลนี้ผมอยากจะขอบคุณทุกๆคนสำหรับความช่วยเหลือของพวกเขาที่ทำให้ผมนั้นเกิดสิ่งนี้ขึ้นขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกๆคนที่ช่วยผมบนเส้นทางนี้ไปจนถึงครอบครัวเพื่อนๆแฟนบอลเพื่อนร่วมทีมโค้ชผมมีความสุขที่สุดเลยนะจอร์จินโญ่คนนี้ก็ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้ครับนะผมเป็นว่างานนี้ยิ้มไม่หุบเลยนะฮะจอร์จินโญ่คนนี้ได้รางวัลนี้ไปครองเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สองแข้งสิงห์บลูติดทีมชาติอังกฤษชุดล่าสุดนะ โดยทั้งริชเจมส์และก็เมสันเมาส์มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงเดือนหน้าซึ่งนักเตะทั้งสองรายนั้นมีส่วนสำคัญกับชัยชนะของเชลซีเหนืออาร์เซนอลโดยเมสันเมาส์นั้นเปิดบอลให้เจมส์ทำประตูที่ 2 ในสนามเอมิเรตสเตเดียมขณะที่เกมก่อนหน้านั้นเจมส์คนนี้เป็นคนแอสซิสต์ให้กับทางโรเมลูลูกากูซัดประตูแรกของเขากับทางเดอะบลูโดยเมสันเมาส์มีส่วนร่วมกับเกมเปิดสนามทั้ง 3 นัด ในซีซั่นนี้โดยเป็นตัวสำรองในการแข่งขันยูฟ่าซูเปอร์คัพกับทางบียาร์เรอัลก่อนจะลงตัวจริงในศึกฟุตบอลอังกฤษเปิดสนามกับทางคริสตัลพาเลซและก็อาร์เซนอลส่วนด้านเจมส์ลงเล่นในช่วง 15 นาทีสุดท้ายของเกมที่พวกเรานั้นถล่มปราสาทเรือนแก้วไป 3-0 ก่อนจะออกสตาร์ทนัดแรกในเกมการแข่งขันที่ลอนดอนเหนือ เธอทั้งคู่นั้นต่างก็มีส่วนร่วมกับขุมกำลังของเกเรตเซาเกตนะฮะในศึกยูโร 2020 เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยอังกฤษนั้นผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศก่อนต้องอกหักเพราะว่าโดนจุดโทษพ่ายกับทางอิตาลีที่สนามเวมบลีย์เจมส์คนนี้ได้ลงเล่นทั้งหมด 90 นาทีและรับแบ่งกลุ่มกับทางสกอตแลนด์ขณะที่ทางเมสันเมาส์ลงเล่นไปทั้งหมด 5 นัดตลอดทัวร์นาเมนต์ โดยการนี้ทางทรีไลออนจะสานต่อภารกิจการผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ประเทศกาตาร์โดยลงแข่งขันรอบคัดเลือกกับทางฮังการี อันดอร่า และก็โปแลนด์ในช่วงต้นเดือนหน้า ซึ่งปัจจุบันพวกเขาเป็นจ่าฝูงของกลุ่มไอคว้าชัย 3 นัดรวด และก็เสียไปแค่ประตูเดียวเท่านั้นอันนั้นผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ พลังเยาวชน สไตล์ และก็วัฒนธรรมลอนดอน สู่แรงบันดาลใจชุดที่ 3 รูปแบบใหม่ของเชลซี โดยหลังจากที่ทางเชลซีเพิ่มเกียรติประวัติความสำเร็จกับแชมป์แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลก่อน ชุดแบบที่ 3 ในฤดูกาลใหม่นี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นยุคสมัยใหม่ของสโมสร ด้วยพลังของเหล่าเยาวชน และตัวแทนของทุกสิ่งทุกอย่างจากความสำเร็จในครั้งนี้ ด้วยการที่เป็นสโมสรที่มีความเกี่ยวโยงกับทางแฟชั่นสไตล์ผนวกกับวัฒนธรรมอย่างยาวนานไนกี้ทำงานร่วมกับทางแฟนบอลสิงห์บลูบางส่วนที่ทำงานในแวดวงอุตสาหกรรมแฟชั่นนำมาซึ่งการออกแบบชุดแข่งขัน การมีส่วนร่วมของแฟนๆและการใช้ประโยชน์จากมุมมองของสาวกก่อให้เกิดเป็นอาการสร้างคอลเลกชันชุดแข่งขันที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นสโมสรและก็แรงสนับสนุนของแฟนคลับอย่างแท้จริง เสื้อผ้าชั้นนอกนั้นเป็นส่วนสำคัญที่ได้เห็นตามท้องถนนในลอนดอนได้มอบแรงบันดาลใจให้กับทางชุดแข่งขันแบบที่ 3 นี้ โดยมีการอัดฉีดภาพพิมพ์ที่เด่นชัด และก็สีเสื้ออย่างเห็นได้ชัดเจนจากทางแบรนด์ ACG ของ Nike ซึ่งได้ถูกนำมาปรับใช้เข้ากับทางคอลเลกชันดังกล่าว เป็นการสื่อความหมายถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมของลอนดอนและชุมชนเชลซีอย่างแท้จริง สีเขียวและสีดำมีความเกี่ยวข้องกับทางเสื้อชั้นนอกของ Nike มาอย่างช้านาน การใช้สีแดงเข้มอมม่วงก็ช่วยเพิ่มความมีชีวิตชีวา สะท้อนให้เห็นถึงพลังเยาวชนของสโมสร เพิ่มเติมด้วยโลโก้ Pride of London ที่ยังคงปรากฏอยู่ด้านในของชุดแข่งขัน เป็นการย้ำเตือนถึงคุณค่า และสันติภาพของฟุตบอลจากเมืองหลวง ซึ่งชุดใหม่นี้เปิดตัวได้วันเดียวกับที่พวกเขาจะทราบผลการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มของแชมเปี้ยนลีกชุดแข่งแบบที่ 3 ที่นักเตะเชลซีจะใส่สวมลงบู๊ในสนาม เช่นเดียวกับเสื้อเกรดแฟนบอล ผ่านการผลิตจากทางโพลีเอสเตอร์ไซเคิล 100% ซึ่งทำขึ้นจากทางขวดพลาสติกรีไซเคิลนำมาซึ่งชุดแข่งขันที่ทรงประสิทธิภาพ และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไปในเวลาเดียวกัน ไม่มีกีฬาชนิดไหน ดึงดูดความสนใจจากทั่วทั้งโลกได้เท่ากับทางเกมลูกหนัง และก็ไนกี้มองว่านี่คือโอกาสสำคัญที่จะได้ขยายโอกาสในการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนให้มากยิ่งขึ้น เพื่อช่วยปกป้องอนาคตของแวดวงกีฬา ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดริเริ่มสร้างสรรค์ Move to Zero ของ Nike ซึ่งให้ความสำคัญกับเรื่องการปล่อยคาร์บอนและขยะเป็นศูนย์ ซึ่ง Nike นั้นมุ่งเน้นเรื่องการใช้วัสดุทางเลือก ที่มีสารคาร์บอนน้อยกว่าเดิม โดยโพลีเอสเตอร์ไซเคิลเนี่ยจะช่วยลดการปล่อยคาร์บอนได้มากถึง 30% เมื่อเทียบกับทางโพลีเอสเตอร์บริสุทธิ์ และนั่นคือสาเหตุที่ทาง Nike ใช้ R-Poly ในการผลิตชุดแข่งขันฟุตบอลมาตั้งแต่ปี 2010 แล้ว โดยเกมนี้สามารถเป็นเจ้าของแบรนด์แบบที่ 3 ในฤดูกาลใหม่นี้ได้ก่อนใครนะฮะ ที่ทาง Chelsea Official Online Store หรือ Mega Store ของสโมสรที่แสมฟอร์ดบริดจ์ทุกช่องทางออนไลน์นั่นครับมานะผมเป็นว่างานนี้ใครยังไม่มีเสื้อเบอร์ 3 นะฮะ ไปจับจองกันได้เลย ผมว่างานนี้สวยบาดตาจริงๆ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรเชลซี ประจำวันที่ 27 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ